ค่ะอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับ สารไลโคปีนค่ะ ไลโคปีนเป็นสารสีแดงที่อยู่ในผักผลไม้บางชนิดนะคะ และเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นกลุ่มย่อยของแคโรทีนอยด์ซึ่งสารไลโคปีนนะคะ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย โดยเฉพาะการบำรุงผิวพรรณค่ะ หลายคนนะคะอาจจะเข้าใจว่าสารไลโคปีนนะคะ มีแค่เพียงอยู่ในมะเขือเทศ แต่ความจริงแล้วนะคะ สารไลโคปีนสามารถพบได้ในผักและผลไม้ชนิดอื่นด้วยค่ะ เช่น มะละกอ ทับทิม แตงโม นะคะ แต่ผักที่พบสารไลโคปีนได้มากที่สุดเลยนั่นก็คือมะเขือเทศค่ะ ซึ่งต้องเป็นลูกที่สุกนะคะ และถ้าหากมีสีแดงแล้วก็แสดงว่ามีปริมาณของสารไลโคปีนมากที่สุดเลยค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ สารอาหาร จะพบว่าสารอาหารที่ ถูกนำไปผ่านความร้อนหรือผ่านการปรุงรสอาหารนะคะ จะมีปริมาณสารอาหารที่ลดลง แต่ยกเว้นไลโคปีนนะคะ เมื่อไลโคปีนนะคะ ถูกผ่านความร้อน หรือผ่านการปรุงอาหารในรูปแบบต่างๆ เช่น น้ำมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศนะคะ ก็จะมีปริมาณสารไลโคปีนที่มากขึ้นค่ะ ซึ่งร่างกายของเรานะคะ จะสามารถดูดซับและนำไปใช้ใช้ประโยชน์ได้ดีมากกว่าเดิมด้วยค่ะ ประโยชน์ของสารไลโคปีนนะคะ ก็มีหลากหลายเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือช่วยบำรุงผิวพรรณ แล้วก็ช่วยปกป้องผิวพรรณจากมลภาวะต่างๆด้วยค่ะ โดยเฉพาะจากแสงแดดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ ที่จะช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินนะคะ จะช่วยทำให้ผิวพรรณของเราไม่ดำไหม้ ไม่ผิวคล้ำ และช่วยชะลอความแก่ได้ด้วยค่ะ อย่างที่สองนะคะ คือช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดในสมองและโรคหลอดเลือดหัวใจค่ะ ซึ่งสองโรคนี้นะคะ มีสาเหตุเกิดจาก ความดันโลหิตสูง และภาวะคอเลสเตอรอลในเลือดสูงนะคะ พบว่าไลโคปีนมีส่วนช่วยทำให้ปรับสมอง ปรับความสมดุลของอนุมูลอิสระที่เป็นตัวกระตุ้นให้เซลล์ภายในหลอดเลือด และหัวใจเกิดการอักเสบและเสียหายค่ะดังนั้นการรับประทานไลโคปีนในปริมาณที่พอเหมาะในแต่ละวันนะคะ จะช่วยลดความดันโลหิต และช่วยลดไขมันในเลือดได้ค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ คือช่วยลด ป้องกันการเกิดโรคมะเร็งบางชนิดได้ด้วยค่ะ โรคมะเร็งเกิดจากปัจจัยเสี่ยงหลายๆอย่างรวมกันนะคะ รวมถึงการที่เซลล์มะเร็งเซลล์มะเร็งนะคะ คือเซลล์ที่เสื่อมหรือเซลล์ที่อ่อนแอลงจึงมีการวิจัยว่าไลโคปีนนะคะ ไปช่วยลดการเสี่ยงของ การเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก และการและ โรคมะเร็งปอดได้ด้วยค่ะ แต่งานวิจัยบางอย่างนะคะ ก็พบว่าการรับประทานสารนี้มากอาจช่วยเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมากได้ด้วยค่ะ ดังนั้นจึงควรรับประทาน มะเขือเทศในปริมาณที่พอเหมาะในแต่ละวันนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะได้ เอ่อ นำความรู้ที่ดิฉันนำเสนอในวันนี้นะคะ ไปปรับใช้ในแต่ละวันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ